มันของจริงเว้ย
จริงว่ะจริงว่ะเฮ้ย เอาไหมเอาไหม
รายการนี้เป็นรายการผีไม่ทั่วไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
กระสือไหมอ่ะ
เฮ้ยเหมือนนะเหมือนนะ
โอ้
ไม่รู้
วาบวาบ
มันจริงๆมันไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้สักทีไงว่ามีจริงหรือ
เนาะ
ไหนใส่หอยเห็นไหมใส่เขียวน่ะ ใส่เขียวน่ะไอบีนี่
มีได้คุณผู้ชมฮะ เห็นแสงไฟไหมฮะ สิ่งที่เจ้าของบ้านตกใจก็คือพอเปิดวงจรปิดปุ๊บ มันมี
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
gankguapee ครับ
วันนี้พี่แอดและโอบิตะเนี่ย
อ่า
จะมาพิสูจน์เรื่องกระสือ
อืม
ซึ่งทางทีมงาน gankguapee เนี่ยได้ข่าวมาว่าเนี่ยละแวกเนี่ยกระสือออกอาละวาดก็อยากมาลองพิสูจน์ดูว่ามันจริงหรือเปล่า
ครับ
แค่นั้น
ซึ่งแถวคนแถวเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่ามันจะเห็นลูกไฟสีแดงๆอะเนาะ
อ่าใช่
บินไปลอยไปลอยมาเลยก็อยากจะเอาศาสตร์เขมรที่เรามีเนี่ยมาลองพิสูจน์กันดูว่าถ้าเกิดมีจริงเขาจะมาไหม
อ่า อ่าพวกเราจะเจอไหม
นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยพวกพี่เนี่ยยืนอยู่จุดที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นใกล้ที่สุดแล้วนะครับเนาะก็เลยอยากจะ
อ่า ง่ายๆว่าคือจุดเกิดเหตุ
เราจะลองไปสำรวจกันก่อนนะครับซึ่งเราจะมีพิธีกรรมทางเขมรด้วยบางช่วงบางตอนนะครับที่เราจะทำพิธีกรรมเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมได้ชมได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะตัดตัวนั้นออกไปแต่เรามาดูผลลัพธ์อีกทีว่ามันจะเป็นยังไง
ก่อนที่พวกพี่จะไปสำรวจนะครับฝากน้องๆช่วยกันคอมเมนต์ข้างใต้เลยนะครับใครมีสถานที่เด็ดๆดีๆดังๆอยากให้พี่ๆทางทีมงาน gankguapee ไปเม้นต์มาเลยนะครับอีกอย่างอย่าลืม
สติกเกอร์ไลน์แล้วก็ธีมไลน์ครับเนาะ
กี่บาท
สามสิบบาทถ้ารัก gankguapee นะครับชอบ gankguapee ชอบคลิป gankguapee อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราแล้วก็แชร์ให้ไปให้เยอะที่สุดครับใน YouTube เนาะแชร์ไปมากๆนะครับ ไป
ครับ ไป
พี่พอจะรู้ไหมว่ากระสือมันเป็นยังไงมันชอบอะไรอะไรยังไง
ตามตามที่ว่าน้องๆเพื่อนๆที่เคยเห็นในหนังนะเนาะก็จะเป็นหัว มีไส้แสงวับวับ
เออ
แต่เรื่องจริงเนี่ย ที่คนที่เขาเห็นกันเนี่ยเขาบอกที่เห็นแต่แสงนะ
ใช่ไหม
ไอหัวไส้เนี่ยไม่มีนะ
จากจากที่โอแค่เคยรู้นะเขาบอกว่า มันจะเป็นเหมือนจิต จิตของคนที่เขามีของแล้วเขากำของไม่ค่อยได้อะเขา
ถึงจะเจอใช่ไหม
แล้วเขาเขาเขาจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ เป็น ผีลักษณะเนี้ยก็จะอารมณ์เหมือนผีโพงผีขมกพวกเนี้ย
อ๋อไฟลักษณะเดียวกันนะเนาะ
เออแต่ ใช่แต่ว่าไฟเนี่ยมันจะเป็นสีแดงซึ่งผีโพงผีขมกเนี่ยที่เขาเคยเห็นกันส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว
อ่า
แต่กระสือเนี่ยสีแดงแต่ในหนังในละครเนี่ยเขาทำแบบมีหัวมีไส้เนาะ
อ่า อ่า
ก็เลยแบบ มัน มัน
โอ้ยอ่ะโอตะลองส่องจุดนั้นนะ เขาเห็นตามที่ต้นไม้นี่แหละ
ใช่ไหม
ที่เขาบอกเขาเห็น
แถวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆของกระสือเนาะว่าเขามีความเป็นมายังไง
อ่าใช่
ในอดีตเนี่ยมีความเชื่อกันว่ากระสือคือภูตชนิดหนึ่งวิบากกรรมของภูตชนิดนี้คือชอบไปหาหลอกกินกับของชาวบ้านนะครับหลอกเอาของเก่าไปขายหลอกต้มตุ๋นเอาของปลอมมาขายอะไรพวกเนี้ยครับพอตายไปเนี่ยจะกลายเป็นเปรตชนิดหนึ่งก่อนนะพอเป็นเปรตแล้วเนี่ยหลังจากที่เป็นเปรตนะครับใช้วิบากกรรมความเป็นเปรตเนี่ยจนครบเนี่ย ก่อนที่จะมาเกิดกลับกลายมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะมีความ แบบว่ามาเตรียมตัวที่จะเกิดแล้วแต่ว่ายังต้องชดใช้กรรมอยู่ในการเป็น ภูตกระสือนะครับไปหากินของบูดของเน่าของเสียพวกนี้นะครับนะครับแล้วก็ชดใช้วิบากกรรมอย่างเงี้ยจนกว่าจะหมดสิ้นไปแล้วก็จะเกิดมาเป็นมนุษย์ คิดคิดว่ามันเป็นแต่ความเชื่อภาคอีสานเพราะว่าส่วนใหญ่เราอะบาดเองน่ะเขาเขาจะชอบแบบลือว่ากระสือมีเป็นลักษณะมีหัวมีใส่ลอยไปลอยมาโอ้ไม่
อ่า ต่างประเทศก็มีครับ
โอ้ย
แต่จะแตกต่างกันออกไป
แล้วก็คิดว่าจะมีแต่บานเองนะ
ผีต่างประเทศก็มีนะเนี่ย
อ๋อ
ผีไทยเนี่ยเอาผีจีนกองกอยเนี่ย
อืม
ผีญี่ปุ่นเป็นหนาขาวปากแดง
อืม
ทำนองนั้นไป
อืมอืมอืม
พวกอังกฤษอาจจะเป็นเนี่ยแดร็กคูล่าดูดเลือดเป็นความเชื่อของเขาเนาะ
อ๋อ
อย่างเราเราไม่ใช่คนอังกฤษคนอะไรแล้วก็คิดว่าโอ้มีจริงนี่ว่าแดร็กคูล่าอะไร
เออ
พูดมาถูกไหม
ถูกถูก
ใช่โปรดใช้ เฮ้ย
เออนั่นน่ะ
มึงเหี้ยอะไรมึง
เอ๊ะขอยาแล้วโอ้
โอ้จำกูดอก
ห่างเลย
สถานที่แม่งยังหนากลัวมึงเล่นเอาสักกูฮาเนี่ย
เจ๊ขอยาก่อนนั่นน่ะ
ตาน่ะดูมีตาเราจะดูทาง
ก็หากระสือเผื่อมีเนาะ
ไฟฉายก็มี
แต่เผื่อกระสือมาตอนนี้นะจะไปเห็นแมงพัดที่ท้ายเลย
อ่าตอนนี้สถานที่เนี่ยเป็นไงโอเราค่อนข้างเดินทางมาลำบากเนาะ
คือด้วย
แมงเยอะ
ด้วยแมลงบินบินมาเล่นไฟแล้วก็ไหนจะหย่าอะไรพวกเนี้ยลกๆเนาะ
เห็นไหมล่ะเมื่อกี้โอบิตะลื่นลมอ่ะ
<laughs> น้องๆที่ดูอยู่นะครับอย่าลอกเลียนแบบไม่ต้องมาลองพิสูจน์อะไรตามพวกพี่นะครับนะ
อย่าบ้าที่
เนาะถ้าเกิดว่าใครไปดูในไลฟ์สดใน TikTok จะบอกประจำครับว่า สถานที่แต่สถานที่ที่เราไปเนี่ยเราไม่กลัวแค่ผีเรากลัวคนถูกทำมาทำร้ายเราเรากลัวทั้งสัตว์มีพิษเข้ามาทำร้ายเราด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยที่เขาบอกว่าเห็น
อย่าส่อง อย่าส่องเห็นบ้านนะ
เห็นอยู่แถวเนี่ย <coughs> ดูถุงนายังกว้างเนาะด้วยปกติแล้วกระสือเนี่ยชอบมาพวกหากินพวกของคาวกินของเน่าของเสียพวกเนี่ย
ของเน่าของเสีย
ก็แถวนี้ก็จะมีพวกเขียด เขียดจะเอาจะลงเนี่ยเขียดจะหน้าอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะ
อืม
ก็เลยแบบ เขา เสียงอะไรวะ ก็เลยแบบมันก็ต้องออกมาหากินเท่านี้แหละเพราะว่ามันหลับหลับตาคนเดือดกระสือเนี่ยเดี๋ยวธรรมชาติดังที่โอรู้มาคือ เขาจะกลัวคนเห็น เพราะว่าเขากลัวจำได้ว่าเป็นใครเท่าที่โอรู้นะเท่าที่โอรู้นะเออ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่คล้ายๆยายสาย
เออยายสายกระสือยายสาย
ยุคเก้าศูนย์จะรู้ดีว่ายายสายคือใคร
เออ เออ อันนั้นปอบีบ
เออนั่นปอบเลยว่ะยายสายก็แลบลิ้นเหมือนกัน
เออเนี่ย
ไปไป
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวัง ระวังลื่นนะ กูกลัวงูมากกว่านะตอนเนี้ย
ตุนได้ไหม
ได้
ระวังหนามด้วยมันจะมีหนาม
เกี่ยวใส
เกี่ยวอ๋อเกี่ยวใส่ใช่ใช่ใช่มันเคยได้ยินยังไงน่ะมันจะไปเกี่ยวใส่เกี่ยวอะไร นี่ที่อะไรเนี่ย โอ้ยพี่ เกียร์ตายว่ะ
โอ้ทำท่าจับ เฮ้ยอย่าไปจับ
เอา ก็ดู
จับทำไมของ เน่าของหมีออกมาออกมา
ก็อยากรู้มันมันตายยังไงทำไมมันตายแปลกๆวะ
ออกมาออกมาเฮ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย แม่งโคตรเหม็นเขาเรียกอะไรเขียดเนี่ย
โอ้ เกลียด
เขียดตายครับ น้องๆ
มันตายแปลกนะตายแบบ
สามตัวเลย
มันเครื่องในมันเหมือนไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเหม็น
โอ้ยมันไม่จะเป็นเลย
จุดนี้นะครับที่เขาว่าเห็นกระสือกันเนาะ พวกพี่ๆก็จะยืนอยู่ตรงจุดนี้แหละ แล้วตั้งกล้องจับภาพกัน โอเค
หาจากเนี่ย ครับน้องๆครับจุดนี้เดี๋ยวทางพี่ๆ gankguapee เนี่ยจะทำการอัญเชิญกระสือมาด้วยใช้วิธี <laughs> ไหวไหมเนาะด้วยใช้ศาสตร์ดำทางเขมรครับก็เราจะทำพิธีอัญเชิญกันตรงนี้นะครับแล้วก็ น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ ส่วนซีนนี้พวกพวกพี่จะไม่ทำให้ได้น้องได้เห็นนะครับก็จะตัดตัดไปในส่วนของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามพิธีหลังจากตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้พวกพี่ๆ GankGuaPee เนี่ยทำการตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราจะรออยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อดูสิ่งผิดปกติ เราจะอยู่ไกลจากจุดที่ตั้งกล้องออกพอสมควรนะครับ เพราะว่ากระสือเนี่ยเขาจะกลัวคน เพราะเขากลัวจำหน้าได้ว่าเขาเป็นใครตอนนี้ตอนนี้พวกพี่ไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้บริเวณที่เราทำพิธีกรรมอัญเชิญตรงนี้ได้ ย้ำน้องๆตรงนี้อีกทีครับ พวกเราทำพิธีกรรมเพื่ออยากที่จะพิสูจน์กระสือเฉยๆเราไม่ได้มาล่า เราไม่ได้มาจับเขาครับ แล้วก็ยังไง ก็ดูไว้เป็นวิจารณญาณด้วยนะครับ สัญญาณโทรศัพท์เปล่าวะ
นี่นี่นี่ กล้องมองมองมองใช่ไหมนั่น นี่
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป เฮ้ยของจริงเว้ย
เฮ้ยจริงดิวะจริงดิวะเฮ้ย
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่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 อยากเข้าไปเข้าไป